ที่มาจัดทางด้านนี่ที่นี่ อ่า control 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 ให้เสมอกันได้ลักได้เหลี่ยม เห็นเดี๋ยวนี้ก็เป็นการเตรียมงานพระเข้าอยู่ปริวาสกรรมโครงการปฏิบัติธรรมลานธรรมลานวิถีไทยของวัดหนองหัวฟาน ตำบลหนองหัวฟานอำเภอขามสะแกแสงจังหวัดนครราชสีมาระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเก้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลวงพี่เทียมมองดูดูให้พระโกดาหลวงพี่ พระโก อ่าลองดูนะ อ่าระดับนั่นแหละระดับนั่นแหละพอดีแหละ พระเสือพระเสือมองดูดูมองดูทั้งข้างนะ เออพระเสือมองดูตรงกลางพระเสือพระเสือมองดูตรงกลางครับมามองดูตรงกลางให้มันได้ได้ระดับพอดีเลย เนี่ยกึ่งกลางเลย เดี๋ยวพระเสือเดี๋ยวเดี๋ยวพระโกดูดูไผ่พระเสือก่อน ซ้ายหรือขวา ลงตะวัน อ่าโอเค